หวดขาเนี่ย <laughs> กินเป็นไหมกินเป็นไหม
กินเป็นปะ
กินเป็นป่ะ
อะไร
มาหัวกา
บักหวดขากินเป็นป่ะ
กินเป็นค่ะกิน
เป็น
อ่ะ
เป็นค่ะ
พี่ค่ะ
เอาชิมดูสิ
อ่ะชิมดูสิ
ขอบคุณค่ะ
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 เฮ็ดหยัง
นี่นี่ นี่กินอีกที่นี่
เอามาเห็นนะลูกจะพี่ใส่ ถามแม่ต้อย แม่บ่ฮู้
อร่อยไหมคะ
กินอิ่มๆแล้วพักกันว่าโตติลูก
อืม
หืม
กินเป็นนะเนี่ย
กินอิ่มๆแล้วพักกันว่าแอวมึงท้องมึงบ่
หวดขา
ไม่เห็นหรอกแม่ว่าเลยนั่นหลายเดือนดูนะแม่
น้องแพรวา
อร่อยไหมลูก
มันชื่ออะไรนะปักหวดขา
บางยังลูกบางยัง
นี่ไงนี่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 อันนี้
บุค่ะ
บางหัวค่ะ
ปักหวดขา
ขอบคุณค่ะ
วาง
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ของเราดังสิมากิน
ชอบกินหวดขา หวดขา
ขายจะหนีเด้อ
เอาในมันใส่นี่เด้อ เนี่ย
เอาเม็ดใส่
มือถือหลวง <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย
อะไร
เขาเรียกอะไร
กอง
อะไร
กอง
ทำยังไงเขาทำยังไงเขาทำไงให้มันดัง
อะไร
เขาทำไงมันถึงดัง ทำหมุนหมุนเหมือนยายทำ ทำหมุนเนี่ยอาจจะเอาไปจับมันทำหมุน
ปึ้ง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 นี่เหรอ
มาทำมั้ง
โอ้ทำเป็นนี่ เออ <laughs> กินข้าวยังครับ
หนูกินข้าวเวลาเดียวค่ะ
กินข้าวเวลาเดียวนั่นก็กินนม กินนม
กินนมแล้วก็กินข้าว
เมื่อวานไปเที่ยวไหนครับ
ไปเที่ยวบ้านไหนไปเที่ยวเปือยน้อย
เมื่ อวานไปเที่ยวไหนมา
ไปเปือยน้อย ไปไหนลูก
อันนี้ใครเสร็จนี้นะ
<laughs>
<laughs> อ่ะกินอีกเลยอ้ำ อืม อืมอืม มันเน่าตรงนี้ คายเสร็จเลยนะ เดี๋ยวเอาไปล้างน้ำเอาในมัน เอาเม็ดมันไปคั่ว อืม
หัวของจักเบนออกตั้งหากร้อนกิ๊บ
อืม อืม กินแข่งกันมา อืม กินแข่งกัน นี่ ชอบผลไม้อีสานใช่ไหม ชอบไหมผลไม้อีสาน
มาพอแล้วกินน้ำ
พอแล้ว
ล้างหุ้นเขา
มัดผมสองจุกด้วย
ไม่เอา ยายจะกินหมด
อิ่มก็วางไว้นั่นแหละลูกอิ่มแล้วก็วางไม่กิน
เอา หนูวางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวยายกินเดี๋ยวยายกินข้าว ไปกินข้าวหมาก
อร่อย อร่อย เมื่อกี้กระเป๋าอะไรเมื่อกี้เนี่ย
เสื้อผ้าไปเลย
จะไปเที่ยวไหน ใช่จานไหม จาน
นี่เอาคุณทนาย
โอ้เก่ามาก ปึ๊กเนี่ย
เดี๋ยวก็ฟันดำทีนี้
<laughs> เออ ดูฟันดิฟันดำเปล่าฟันดำเออ
ยิงฟันยิงฟันฟันสวยไหมยิงฟันดิ
อันเป็นไร
ฟันดำเลย
ดำฟันดำไหม
แล้วก็ตก
ไม่ส่องไม่ส่องกินให้อิ่มก่อนเดี๋ยวค่อยไปส่องเดี๋ยวยายพาไปเปลี่ยนฟันมากินก่อน กินหมักหมักขาเลย เอ้ยมาใส่ยายนี่นะ เอาไปหวนแทนใครเถอะ
ใส่ถ้วยใครใส่ถ้วย
ใครจะช่วยมีเปื้อนเดี๋ยวจะเปื้อนเสื้อนะเอา
แล้วก็ตก
ยังไม่ส่อง กินทั้งหมด
ยิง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 อ่ะ อือ ดูสิดูฟันดำดิ อือ
อ้าปากเลย อ้าดูลิ้นสิ
ดูลิ้นดิ
ลิ้นจะเป็นแอร์
เอ้ยไปส่องกระจกละไปละไปส่องกระจกละ ไปละ เล่น ไม่เล่นก็ขึ้นไปเลย โดดเลย โดดเลย เอ้ากล้าเล่นไหม ไม่กล้าเหรอ โดดเลย
อยู่ลงเลย
โอ้ยโอ้ยอยากเล่นน้ำโอ้ยอยากเล่นน้ำ โดดเลย
ขี่เลย
โอ้ยนี่ กล้าลงหรือเปล่า
ก็มาเปียก
มันเปียก
เล่นน้ำเดี๋ยวของจะไปอ้างน้ำเนาะ
ทำไมไม่ ใครของใครเนี่ย สระอาบน้ำของใครเนี่ย ของแพรวาเปล่า ฮะ
ใครซื้อให้
ของแพรวาไหม
ของใคร
เอามาโดดเลยมาโดดเร็ว
มีลูกบอลกี่ลูก
โดดโดดตุ้มเลย วิ่ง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 
มีกี่ลูกบอลกี่ลูก
โอ้ย
พี่บีมเขายังเล่นเลย
เมื่อคืนนี้ใครเล่น เมื่อคืนใครเล่นน้ำ เอาน้ำออกเปล่า
ไม่เอา
ฮะ
หนูจะลงลอยน้ำกับใครกับพี่แพนไหมล่ะ ฮะ
มันยังไม่ร้อนใช่ไหม
สีอะไรน่ะสีอะไรถืออยู่ มีสีอะไรบ้าง
อะโดดตาม <laughs> โดดตาม โดดเลย โดดเลย
มันพี่บีมอ่ะ
ว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า ว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า
ยัง
<laughs> โอ้อยากเล่นน้ำจังเลย อยาก
สีอะไรน่ะกับนูน
อะไร
สีอะไรเนี่ย
สีอะไร
สีอะไรครับ สีอะไร
สีฟ้า
โอ้ยสีฟ้าเก่งจังเลยไหนสีชมพูไหน อันไหน
นี่ไง
ไหนสีชมพู
นี่ไง
สีเขียวอยู่ไหน
เอออ่ะ
โอ้สีเหลืองก็มี สีส้มก็มี สีเขียวก็มี สีแดงอยู่ไหน ไหนสีแดงอ่ะ
แดงไม่มี
ใช่ไหมใช่สีแดงไหมนะ
ใช่
โอ้ยเล่นน้ำแล้วเล่นน้ำแล้วเล่นน้ำแล้ว <laughs> เอ้ยโดดเลย โดดเลยโดดเลย ปีนข้ามไปเลย <laughs> ถ้ามีมูเล่นเล่นบน
เงินย้ายผ้าเย็น
ไปเรียกพ่อมาเลยพ่อพาเล่นไป พ่อแพรพาเล่นนะ
พาไปชุดว่ายน้ำ
บอก ฮะ
เปลี่ยนชุดว่ายน้ำ
โอเค
อ๋อจะใส่ชุดว่ายน้ำ
ใส่ชุดนี่แหละใส่ลงไปเลย
ชุดนี้ก็ได้นี่
ใส่ลงไป
เปียกเลยเปียกเลยชุดนี้เปียกเลยไป
ไปลงไป
ไม่
ใส่ชุดว่ายน้ำ
ไม่เป็นไร
จะว่ายน้ำ
ฮะ
ไปแล้วไปใส่ชุดว่ายน้ำ
โอ้
นี่ไง
โอ้ชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำเอาแล้วน้องฟ้าจะเล่นน้ำแล้วเอาเข้ามาเลยตาม ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหมอ่ะมานี่มานี่เดี๋ยวปึ๊บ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 เอาเอาอึบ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 โอ้ย <laughs>
ลงไปที่แรกเย็นไปเลย
เย็นไหม
เย็น
โอ้ใส่ชุดว่ายน้ำเล่นน้ำแล้วทีนี้ โอ้ย เฮ้ย เล่นคนเดียวเหรอ ปกติเล่นกับใครอ่ะ
เล่นน้ำ
เล่นน้ำกับใครครับ
กับยาย
เล่นสงกรานต์แล้วเนี่ยอุ้ย
เอายิง ฉีดใส่อาจารย์เลยเอาฉีดเลยว่าฉีดมา
เออเออ เออ
ฉีดว่าใส่อาจารย์เลย
อุ้ย วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่15ยังเล่นสงกรานต์อยู่ใช่ไหม 16วันนี้16เฮ้ยอุ้ย <laughs> ฮึบ อุ้ย <laughs> จะมุดน้ำนะเดี๋ยวผมเปียก อุ้ย <laughs> เย็นไหม
เย็น
เย็นดีนะ เย็นดี เล่นน้ำเย็นดี จุ้ย <laughs> เว้ย <laughs> โอ้ฉีดน้ำเลย โอ้ ฉีดน้ำอุ้ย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  <laughs> ลอยน้ำไปได้ยัง ลอยน้ำไปได้ยัง ว่ายน้ำไปยังครับ อุ้ย <laughs> โอ้สระว่ายน้ำอิจฉาจังเลยคนเล่นน้ำ อิจฉาจังเลย เคยไปเล่นน้ำทะเลหรือเปล่า เคยไปไหมครับว้าย <laughs> โอ้ฉีดน้ำเป็นเนี่ย อุ้ย <laughs>
ไม่เป็น
ตึม เล่นไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> อุ้ย <laughs> เอาลอยน้ำเลยลอยน้ำเลย
เพลงอะเพลง
ผู้กองหน้าฮานเหรอ
อะเพลงตานา
เพลงอะไรนะ
อะเพลงตานา
เอาร้องเลย ร้องเลย ร้องพอร้องไงนะ มันร้องไงนะปืน39เหรอ วันนี้มันรั่วนะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยวาย อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่าอะไรห่วงยางเหรอ
เขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่าห่วงยางเหรอ
หวายยัง
ร้องเพลงเลยร้องเพลง
เอาเพลงเอาเพชรนา
เอาร้องเลยเพลงอะไรอ่ะ
เพชรนา
มันร้องไง
อันนี้อ๋อ
ไหน
อันแม่อ๋อ
อมแมงกินุน แมงกินุนทิ้ง ร้องเพลงอะไรนะเพลงชาวนา มันร้องไงเพลงชาวนา <laughs> มันร้องไงเพลงชาวนา